สวัสดีค่ะทุกคน TikTok จากช่อง DearTiktok นะคะ วันนี้จะมาพบกับคลิปวิธีการใช้ cosmelan 2 แนะนำโดย Real User ค่ะ สวัสดีค่ะ TikTok จากช่อง DearTiktok นะคะ เราเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาฝ้ากระมาเกิน 10 ปีค่ะ เราก็เลยตัดสินใจนะคะ ซื้อครีมของแบรนด์ mesoestetic ก็คือ cosmelan 2 เนี่ยมาใช้เริ่มใช้งานเมื่อเดือนมีนาคมปี 65 ที่ผ่านมา ปัจจุบันเนี่ยใช้งานครีมตัวเนี้ยมาได้ราวๆประมาณเข้าเดือนที่ 4 แล้วค่ะ ซึ่งเราได้ทำคลิปนะคะรีวิว 60 วันของ Real User นะคะ เดี๋ยวลงคลิปไว้ตรงนี้นะคะว่าประสบการณ์ 60 วันหลังจากใช้ Cos 2 เนี่ยไปเป็นยังไงบ้างผิวมีการเปลี่ยนแปลงยังไง ก็ใครสนใจสามารถดูได้ตรงนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเรามาถึงคลิปหลักของเราวันนี้คือ เราจะมาแนะนำวิธีการทาครีม cosmelan 2 นะคะ อย่างถูกต้องที่ทางแบรนด์ mesoestetic เขาแนะนำซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรานะคะเอาข้อมูลมาจากการที่คุยกับแอดมินของแบรนด์ mesoestetic ใน LINE นะคะ แล้วก็คิดว่าตอนนี้หลายๆคนเนี่ยเริ่มมาสนใจ Cos 2 ของแบรนด์ mesoestetic มากขึ้น ก็คิดว่าคลิปนี้นะคะที่แนะนำวิธีการใช้งาน Cos 2 น่าจะพอมีประโยชน์แก่เพื่อนๆที่กำลังมองหาคลิปแนะนำวิธีการใช้งานอย่างถูกต้องอยู่ ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับใครที่เริ่มต้นใช้ cosmelan 2 นะคะ ก็ก่อนที่จะใช้เนาะต้องล้างหน้าก่อน ซึ่งปกติแล้วอะค่ะ โฟมล้างหน้าที่เราใช้เนี่ย ทางแบรนด์เขาไม่ได้แนะนำอะไรเป็นพิเศษนะคะ แต่ว่าเราใช้ตัวเซนกะ Perfect Whip นะคะ เราใช้ตัวนี้ซื้อมาใน 7-Eleven ราคาน่าจะไม่ถึง 200 บาทเนาะจำราคาไม่ได้ประมาณนี้นะคะ เป็นตัวขวดสีฟ้า หลังล้างหน้าเสร็จนะคะ เราก็จะมา เช็ดหน้าเนาะเช็ดมือให้สะอาด โอเค หลังจากล้างหน้าแล้วก็เช็ดหน้าเรียบร้อยนะคะ ด้วยความที่ครีม cosmelan 2 เนี่ยอาจจะค่อนข้างเป็นครีม medical grade ที่อาจจะมีฤทธิ์นิดนึง ทางนี้ทางแบรนด์เขาก็เลยแนะนำว่าถ้าถูกต้องเลยนะคะ ก็แนะนำให้ทาวาสลีนค่ะ รอบจุดที่บอบบางก่อนนะคะ ก็คือก็จะได้แก่รอบดวงตาค่ะ โอเค ประมาณนี้ รอบดวงตา แล้วก็ซอกจมูกค่ะ แล้วก็ ตัวของปากนะคะ รอบๆปาก เป็นจุดบอบบางนะคะแล้วก็บริเวณที่เรียกว่าหน้าหูตรงนี้ค่ะ ก็ทาค่ะ ปริมาณการทาแล้วแต่คนนะคะแล้วแต่กะเอา หลังจากทาวัสลีนไปเรียบร้อยแล้วนะคะต่อมาก็ถึงขั้นตอนการลง cosmelan 2 ค่ะนางเอกของวันนี้ทางแบรนด์แนะนำให้ใช้ครึ่งของเม็ดถั่วแดงนะคะเดี๋ยวเราลง instruction ไว้ตรงนี้นะที่ทางแบรนด์แนะนำแล้วก็ส่งมาให้เราในไลน์นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะไม่ซีเรียสนะทุกคนว่าแบบโหต้องเป็นแบบครึ่งเม็ดถั่วแดงเป๊ะไหมเยอะกว่านั้นเป็นอะไรมากหรือเปล่าจริงๆแล้วอ่ะเราจะบอกว่าเราใช้มาถูกรูปแบบมากใช้น้อยใช้มากอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือมันไม่ได้เกิดปัญหาอะไรขนาดนั้นนะคะแล้วก็จริงๆเราก็จะใช้เขาแนะนำครึ่งเม็ดถั่วแดงเนาะจริงๆเราก็ใช้ตามแบบความชอบของเรานะคะอันนี้นะต้องไม่โฟกัสนิดนึงต้องขออภัยก็ทาไปบริเวณ ที่ คิดว่าใบหน้ามีปัญหาค่ะแต่ว่าพยายามทาให้ทั่วหน้านะคะ หน้าของเราเนี่ยจะมีปัญหาฝ้ากระเยอะๆช่วงที่แก้มทั้งสองข้างนะคะตรงบริเวณหน้าผากจะไม่ค่อยมีค่ะ เราก็จะเน้นตรงจุดเนี้ยเป็นพิเศษแต่ว่าคำแนะนำก็คือพยายามให้ทั่วใบหน้าตรงจุดที่อาจจะไม่ได้มีปัญหาหนักก็อาจจะลงไม่เยอะ โอเค ก็ลงแล้วก็ค่อยๆแตะครีมไปค่ะ ตัวของ cosmelan นะคะบางคนก็จะบอกว่ามันเป็นเนื้อครีมออกแนวเหลืองๆเทาๆหรือว่าน้ำตาลอ่อน อันนี้แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะ เราก็ทาพอทาไปบนใบหน้าเนี่ยบางคนก็จะบอกว่ามันทำให้หน้าแบบก็จะมีเกลี่ยง่ายหน่อยแหละแต่ว่าอาจจะมีสีออกแนวแบบ เหลืองๆเทาๆน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าแบบเกลี่ยไม่ทันดีครีมจะค่อนข้างแห้งเร็วนะคะแนะนำให้ลงน้อยๆก่อนก็ได้แล้วก็รีบเกลี่ย แต่ของเราอ่ะใช้งานมาเข้าเดือนที่4แล้วไม่ค่อยเจอปัญหาอะไรนะคะก็คือเราลงอย่างนี้เลยแล้วก็ รู้สึกเกลี่ยง่ายดี โดยส่วนตัวไม่ได้เจอปัญหาความรู้สึกว่ามันเกลี่ยยากค่ะแต่เห็นเพื่อนๆหลายคนนะคะเคยพูดไว้ในคลิป YouTube หรือในคอมเมนต์ของ แบรนด์นะคะว่าอาจจะมีลักษณะของการ เกลี่ยแล้วแห้งเร็วนิดนึง อันนี้ก็เดี๋ยวลองใช้กันดูค่ะ เกลี่ยไปค่ะ ครีม cosmelan 2 เนี่ยใช้ทาที่คอได้ด้วยนะคะแต่ว่า แนะนำว่าอาจจะลองดูก่อนนะบางคนอาจจะ มีความรู้สึกว่าแบบเหมือนเคยดูคลิปของยูทูบเบอร์ต่างประเทศที่เขาทำคลินิกความงามเลยอะค่ะเขาแนะนำว่ามันทาได้แต่ว่าอาจจะแบบทาให้มันบางๆก่อนเพื่อดูผิวตัวเองเนาะ โอเค อันนี้ทาไปทาไปกับกล้องเลยนะ ใช้กล้องเป็นกระจก เราเป็นคนวัย 40 ที่ผิวแห้งนะคะ เราผิวแห้งมากๆเลยนะ ดังนั้นถ้าคนไหนที่ผิวแห้งแล้วอยากจะใช้ และมีข้อสงสัยว่าผิวแห้งใช้ได้ไหม อันนี้ใช้ได้ค่ะ ผิวเราใช้ได้นะ โอเค หลังจากทา cos 2 ไปค่ะ ทิ้งไว้ 10-15 นาทีนะคะ แล้วค่อยลงครีมบำรุงก็คือ Melan Recovery หรือไม่ก็เป็น Hydra Vital Factor K ค่ะ ตัวทางแบรนด์เนี่ยจะแนะนำให้ลงตัวใดตัวหนึ่งของ 2 ตัวนี้นะคะ ของเราตอนนี้เราใช้ Hydra Vital Factor K อยู่ เดี๋ยวรออีกประมาณ 15 นาทีเดี๋ยวมาลงกัน 10 นาทีผ่านไปค่ะ หรือใครจะรอเป็น 15 นาทีก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลงครีมบำรุงกันต่อเลย ตอนนี้เราใช้ Hydra Vital Factor K ค่ะ เคยใช้ Melan Recovery แล้วนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าแบบถูกโฉลกกับตัวนี้มากกว่า ก็เลยเลือกใช้ตัวนี้นะคะ หลังจากที่ Melan Recovery มันหมดไป ตัวนี้นะคะ หลายคนถามมาว่าแบบตัวไหนดีกว่ากันจริงดีเท่ากันทั้ง2ตัวนะคะ แล้วก็ทางแบรนด์เขาก็แนะนำว่าเลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ค่ะ เราใช้ประมาณนี้นะ จริงๆการทาตัวของ Melan Recovery หรือแม้กระทั่ง Hydra Vital Factor K เนี่ย จะทาปริมาณเท่าไหร่ก็แล้วแต่ความสบายใจของเรา แล้วก็แล้วแต่งบในกระเป๋านะคะ เพราะว่าถ้าเทเยอะก็จะหมดเร็วเนาะ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเท่าที่ใช้มาใช้ได้ประมาณสักแบบ 30 หรือ 40 วันนิดๆอะค่ะ ก็หมดแล้ว แต่บางคนก็บริหารจัดการดีนะ ใช้ได้เป็นแบบ 45 วันหรือ 60 วันเลยทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราก็ทาประมาณนี้ เหตุผลที่ทางแบรนด์แนะนำให้ทาครีมบำรุง Melan Recovery หรือ Hydra Vital Factor K เสริมเนี่ย เพราะว่าหลังจากใช้ cos 2 อะ cos 2 เป็นครีมฝ้ากระที่ Medical Grade เนาะ อาจจะมีผิวผลัดนิดนึงค่ะ ก็การลงครีมบำรุงอ่ะ มันจะช่วยปกป้องผิวเรา แล้วก็บำรุงผิวเราได้ดีกว่า ลงไปนะคะ โอเค ลงเสร็จจากนี้ก็จะลงครีมกันแดดค่ะ ครีมกันแดดเราใช้อยู่ 3 ตัวค่ะ ก็คือใช้ตัวไหนก็ได้นะคะ ที่เขาจะแนะนำกันว่าใช้ตัวที่มี SPF 50 บวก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 เยอะๆอะค่ะ แล้วก็จริงๆเราก็คือเลือกใช้ตัวที่คุณไม่แพ้ ซึ่งส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยเห็นมีใครออกมาพูดเรื่องใช้ครีมกันแดดแล้วแพ้นะ ดังนั้นเนี่ยคิดว่าจริงๆในท้องตลาดเนี่ย กันแดดตัวไหนที่ มีค่าความปกป้องเราผิวเราสูงๆก็น่าจะใช้ได้ค่ะ เรียบร้อยนะคะลง Hydra Vital Factor K ครีมกันแดด ตอนนี้มาลงครีมกันแดดกันนะคะ ครีมกันแดดที่เราใช้จะมีอยู่ 3 ตัวค่ะ อันนี้เป็นของ mesoestetic เลยนะคะ พอดีเรามันมีเซตหนึ่งเราสั่งอ่ะเขามีมาด้วย แล้วก็อีกตัวก็คือ Biore UV เนี่ยค่ะ เป็นเจลน้ำนะคะ แต่จริงๆใช้แบบไหนก็ได้นะ แล้วก็อีกอันนึงเราใช้ KA ค่ะ UV Whitening Soft Cream Oil Control SPF 50บวก PA บวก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 นะคะ ตัวนี้รู้สึก 200 กว่าบาท ตัวนี้ถูกและดีค่ะ หลักๆที่เรา love มากๆคือ KA ค่ะ วันนี้จะทา KA นะคะ โอเค จะทากันแดด 2 ข้อนิ้วมือค่ะ กะกะเอานะประมาณนี้ ครีมกันแดดเนี่ยหลายคนอาจจะสอบถามนะว่าใช้ตัวของ mesoestetic บ้างไหมที่เป็นกันแดดนะคะ เราใช้บ้างนะคะเป็นบางครั้งบางคราว ซึ่งจริงๆไม่ได้มีปัญหาอะไรกับตัวกันแดดของ mesoestetic ที่มาในเซต Home Pack นะคะ แต่ว่าพอดีเหมือนเราจะรู้สึกว่าผิวเราอะพอเวลาใช้ตัวที่มาในเซต Home Pack อะค่ะกันแดดของ Meso เนี่ย มันอาจจะคนละสีนิดนึง เราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องการความหน้า bright หน่อยๆ พอมาลองใช้ KA หรือแม้กระทั่ง Biore แล้วเนี่ยก็จะค่อนข้างชอบ ก็เลยจะใช้ตัวนี้เป็นหลักค่ะ ในการลงครีม cosmelan 2 เซตของเรานะคะ ปกติเราเป็นคนไม่แต่งหน้าเลยค่ะ ดังนั้นเราจะจบทุกอย่างที่กันแดด แต่สำหรับคนไหนที่แต่งหน้านะคะ อันนี้ก็ต้องเลือกกันแดดที่อาจจะเหมาะกับ ครีมหรือว่าครีมที่จะแต่งหน้าต่อไป เหมาะกับแป้ง เหมาะกับอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เหมาะกับรองพื้นของแต่ละคนเนาะ ต้องไปดูกันอีกทีนึง แต่เนื่องจากเราเนี่ยส่วนใหญ่เรา work from home ค่ะ แล้วก็เอาจริงๆไม่ค่อยได้แบบไปไหนไกลบ้านมากนะ ก็ จริงๆไม่ค่อยได้พบปะผู้คนเท่าไหร่ด้วย ก็จะเน้นอะไรที่แบบสบายผิว ปกป้องผิวได้ แล้วก็สบายใจตัวเอง สบายงบในกระเป๋า โอเค ไอ้ขอ แบ่งมาทา คอบ้าง โอเค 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 คิดว่าได้แล้วนะคะ ได้ไม่ได้ยังไงต้องขออภัย ช่องนี้จะไม่ได้เน้นสาย beauty นะคะ แต่ว่าพอดีใช้ cos 2 แล้วชอบก็เลยทำคลิปเพื่อที่จะเป็นประสบการณ์รีวิวให้คนที่สนใจเขาได้มาดูนะว่าเหมาะกับตัวเองไหม หลังจากทาตัวนี้จบนะคะ ครีมกันแดดเนี่ยก็จะจบแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามที่หลายคนถามเข้ามาในหลากหลายคลิปที่เราทำเรื่องเซต cosmelan 2 นะคะ คำถามเนี่ยมีตั้งแต่เรื่องของโฟมล้างหน้าว่าใช้ยี่ห้อไหนได้บ้าง รวมถึงตัวของครีมบำรุงค่ะ ว่ามันจำเป็นแค่ไหนที่ต้องใช้แค่ Melan Recovery หรือไม่ก็ Hydra Vital Factor K ใช้อย่างอื่น แบรนด์อื่นที่ราคาสบายกระเป๋ากว่านี้ ราคาเบากว่านี้ได้ไหมนะคะ เดี๋ยวมาตอบหลังจากนี้ เอาละค่ะ ถึงช่วงตอบคำถามคาใจเรื่องว่าจริงๆแล้วอ่ะใช้โฟมล้างหน้าอะไร ใช้ครีมบำรุงอะไรได้บ้าง แล้วก็ใช้กันแดดอะไรได้บ้างนะคะ มีข้อห้ามไหมว่าแบบไม่ควรจะใช้อะไรเดี๋ยวแพ้กันนะคะ มาถึงของเราดีกว่า อันนี้คือเป็นประสบการณ์ของเรานะคะที่เป็น real user ใช้มา ในแง่ของโฟมล้างหน้าค่ะ เห็นบางคนก็ถามเข้ามาและบางคนเขาก็บอกว่าไม่แน่ใจว่าใช้ตัวไหนดีได้คู่กับ cos 2 อย่างที่แจ้งไปเราใช้ตัวนี้นะคะ เซนกะค่ะ Perfect Whip นะคะ เราใช้ตัวนี้ แล้วก็ส่วนใหญ่ช่วงเช้าเราล้างหน้าด้วยน้ำเปล่า เราก็จะไม่ค่อยได้ใช้ครีมโฟมนะคะ แต่ว่าเราจะใช้ตัวนี้ในช่วงล้างหน้าช่วงเย็นนะคะ แต่ขณะเดียวกันที่จะบอกนะ อันนี้หมายเหตุตัวโตๆด้วยว่าเป็นประสบการณ์ส่วนตัวอาจจะไม่ได้เหมือนกันทุกคน ก่อนหน้าที่เราจะใช้โฟมเซนกะค่ะ เราเคยใช้ตัว CeraVe Hydrating Cleanser มาก่อนนะคะ ตัวนี้นะ สั่งมาเรารัก CeraVe มากๆ ดูสิคะใส่เขียวเหมือนกันเลย เรารัก CeraVe Hydrating Cleanser มากๆนะคะสำหรับ normal to dry skin นะ แต่ว่าพอเราใช้ตัวนี้นะ เราใช้มาก่อนที่จะใช้ cos 2 อีกนะ พอเราเริ่มใช้ cos 2 เดือนมีนาคมนะคะ แล้วก็ยังใช้ตัวนี้อยู่ แต่ว่าเราจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันมีอะไรยุบยุบยับยับบนใบหน้า จนต่อมาเราค้นพบว่า หน้าเราอะ ถ้าทา cos 2 แล้วมาล้างหน้าตัวนี้ตอนเย็นอะ เราจะมีความรู้สึกน่าจะระคายเคืองแล้วก็แพ้ค่ะ เราเลยตัดสินใจหยุดการใช้งาน CeraVe ไปก่อนในช่วงที่เราใช้ cos 2 นะคะ แต่ย้ำนะคะว่าอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวและเราส่วนตัวเราใช้ CeraVe มาก่อนไม่ได้มีปัญหาแพ้แต่อย่างใด นะคะ แล้วเราก็ love CeraVe มากๆ แต่ว่าพอเราเริ่มใช้ Cos2 อ่ะเรารู้สึกว่ามันอาจจะไม่เข้ากัน เรารู้สึกยุบยับยุบยับเวลาล้างหน้าอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจหยุดใช้นะคะ เลยเป็นคำแนะนำว่าถ้าสมมติว่าอาจจะ ฟังแล้วรู้สึกว่าใช้ Cos2 อยู่แล้วพยายามจะเลือกโฟมล้างหน้าที่ตัวเองไม่แพ้นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นคำตอบหนึ่งนะคะ choice หนึ่งของเราเนาะว่าระหว่างที่เราใช้ Cos2 อยู่อ่ะเราจะยังไม่ใช้ CeraVe ตัวนี้นะ แต่เราก็จะใช้เซนกะตัวนี้แทนค่ะ อันนี้คือยังใช้งานเป็นปกตินะคะ โอเค บางทีกล้องจะไม่โฟกัสนะ ต้องขออภัย มาถึงครีมบำรุงเนาะ ครีมบำรุงเนี่ย ส่วนใหญ่ทางแบรนด์เขาจะแนะนำอยู่แล้วนะคะ ว่าให้ใช้ Melan Recovery หรือไม่ก็ Hydra Vital Factor K แต่เนื่องจากครีม 2 ตัวนี้ค่อนข้างราคาสูงนะ หลักประมาณ 3,000 หรือ 3,000 กว่า ซึ่งทีเนี้ยในแง่ของหลายคนเนี่ย อาจจะรู้สึกว่าอุ๊ย มันซื้อมา 3,000 แล้วมันก็อาจจะใช้ 30 วัน 40 วันหมดแล้ว แล้วยังไง เพราะว่าอยากจะใช้ Cos2 ต่อไปนานๆ บางคนอาจจะ plan ว่าจะใช้ Cos2 เป็นแบบ 4 เดือน 6 เดือน หรือ 1 ปีอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเราอะ plan ว่าจะใช้ Cos2 อย่างน้อย 6 เดือนนะคะ แล้วก็อาจจะยาวไปถึง 1 ปีเลยทีเดียว ทีเนี้ยแล้วถ้าแบบทุกครั้งต้องใช้จำเป็นไหมต้องใช้คู่กับ Hydra Vital Factor K หรือว่า Melan Recovery อะค่ะ ถ้างบไม่ถึงทำยังไง หรืออยากจะลองประหยัดทำยังไง ทีเนี้ยก็คือเรานะ ตอนนี้ก็คือเราก็ใช้ Hydra Vital Factor K ใช่ไหมคะ แต่ส่วนตัวเราอะเคยมีช่วงที่ครีม Melan Recovery แล้วก็ Hydra Vital Factor K หมด เราก็เลยลองใช้ตัวอื่นค่ะ แน่นอนค่ะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะ แล้วก็ love ครีมตัวนี้เหมือนกัน เคยใช้นะ แล้วก็ love นะ แต่ว่าพอดีเราเคย ใช้ CeraVe ค่ะ Moisturizing Cream นะ for dry to very dry skin ตัวนี้นะคะ ซึ่ง ช่วงที่เราใช้งานน่ะกับ Cos2 อะค่ะ เรารู้สึกว่าหน้ามันดูแบบผิวเราดูมีความระคายเคือง แล้วก็เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะคะ ตัวนี้ อันนี้เราถ่ายรูปไว้นะในช่วงที่เราพยายามจะใช้ Cos2 แล้วก็กับ CeraVe ตัวนี้ในครีมบำรุงนะคะ ใช้ก่อนนอนนะ ซึ่งก็ใช้ประมาณ 3-4 วันเลยทีเดียวอะแล้วก็ค้นพบว่ามันรู้สึกระคายเคือง ก็เลยตัดสินใจหยุดใช้งาน CeraVe นะคะ แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ผิวเป็นอย่างนี้ ออกแนวแบบแดงๆแพ้ๆนะ ก็จะมีสัปดาห์หนึ่งเลยที่เราอะเลิกใช้ หมายถึงว่าหยุดใช้งานครีม Cos2 หรือเซตนี้ทั้งหมดเลย คือระหว่างนั้นจริงๆก็คือไม่ได้ทาครีมใดๆเลย นอกจากกันแดดบนใบหน้าเท่านั้น อันนี้ก็เลย แนะนำไว้ว่าจริงๆแล้วอะค่ะ ถ้ามีงบจะแนะนำให้ใช้ ตัวบำรุงก็คือ cosmelan เขาเรียกอะไร Melan Recovery หรือไม่ก็ Hydra Vital Factor K นะคะ แต่ถ้าคนไหนงบน้อยใช่ไหมพยายามดูครีมบำรุงที่อ่อนโยนเหมาะกับตัวเอง ซึ่งหลังจากที่เราส่วนตัวนะ เราแพ้ CeraVe แต่ว่าไม่ได้บอกว่าแบรนด์เขาไม่ดีนะคะ อันนี้ต้องย้ำหมายเหตุตัวโตๆนะ ทีนี้เราก็เลยมีช่วงหนึ่งเรา ไปถามคนหนึ่งมาเห็นเขาบอกว่าเขาใช้ตัวเนี้ยคู่กับ Cos2 ได้นะคะ มันก็คือครีมทาก้นเด็กอะค่ะทุกคน Bepanthen นะคะ ซึ่งเราไปถามมาแล้ว ก็คือเขาใช้ตัว Ointment เนี่ย Protection and Care C อย่างนี้นะคะ ไปซื้อตามร้านขายยาเนี่ยมันน่าราคา ตัวนี้เรารู้สึกว่าเราซื้อมาไม่เกิน200 บาท ตัวนี้เราเคยทาคู่กับ Cos2 อยู่แบบเป็น 10 วันเลยนะ ทาแบบก่อนนอน ลง Cos2 ก่อนนอนแล้วก็ลงตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไม่แพ้ใดๆเลย แล้วก็ love มากๆ แต่ว่าตัวนี้ข้อเสียของมันก็คือมันจะมันเยอะมากๆ ถ้าคนไหนเคยแบบทาแบบ Bepanthen ให้เด็กอะมันทาก้นเด็กอะทุกคนเพิ่มความมัน คือมันทาแล้วแบบอย่างนี้ เห็นไหม มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะแบบมันจะมันมากๆอะเหมาะกับการทาก่อนนอน ถ้าแบบทากลางวันเนี่ยคิดไม่ออกนะอันน่าอาจจะมัน อันนี้ก็เป็น choice ที่ดี choice หนึ่งสำหรับคนที่อยากจะ ประหยัดนะคะ ซึ่งจากประสบการณ์ส่วนตัวของเรา แล้วก็ของเพื่อนๆที่เขามาคอมเมนต์ไว้ในคลิป YouTube อื่นของเรานะคะ ที่เขาแนะนำมาเนี่ยต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ที่แนะนำกันมา ก็คือใช้ได้ไม่ได้แพ้นะคะ เราสองคนนะใช้ไม่แพ้ แต่ว่าถ้าคนไหนลองใช้แล้วรู้สึก ระคายเคืองยังไงสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ หรือมี feedback ยังไง ตัวนี้เราเอาไว้เป็นตัวเสริมเวลาที่ Hydra Vital Factor K หรือ Melan Recovery หมดค่ะ โอเค แล้วก็ทีนี้เนาะมาถึงตัวอื่นบ้างครีมบำรุงตัวอื่นมีแนะนำไหม อันนี้เราไม่เคยใช้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวลง insert ไว้ตรงนี้นะ ก็คือเราลองไปดูรีวิว Cos2 ของยูทูบเบอร์ท่านอื่นที่บางท่านอาจจะเป็นหมอด้วยนะคะ หมอด้านแบบผิวหนังเลย ก็เห็นมีคอมเมนต์สอบถามกันใน YouTube ของคุณหมอ แล้วคุณหมอเขาก็มาตอบเหมือนกันนะคะ ว่าตัวไหนที่เขาพอจะแนะนำได้ให้ใช้ทดแทนกัน คุณหมอเขาก็ตอบไว้อย่างนี้นะ อันนี้คือเราจำไม่ได้เหมือนกันว่ามันมีแบรนด์ไหนบ้างเดี๋ยวลง insert ไว้ให้ เดี๋ยวทุกคนอ่านกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นเทคตรงนี้ให้ด้วย แล้วก็ลงไว้ใน description box ให้ด้วยนะคะ อันนี้เราเคยอ่านเจอผ่านตาแล้วว่ามันก็มีตัวอื่นที่ราคาหลักร้อยที่คุณหมอเขาบอกว่าเอ้ยน่าจะใช้งานได้นะอะไรเงี้ย ก็ไปลองดูกันได้นะคะ ว่าเหมาะกับผิวตัวเองหรือเปล่า สุดท้ายนะผิวตัวเองก็คือผิวแต่ละคนมันแตกต่างกันเนาะ ยังไงก็คืออันนี้เป็นประสบการณ์ของแต่ละคนแล้วกัน จบไปครีมบำรุง ทีนี้มาครีมกันแดด ครีมกันแดดอย่างที่บอกไว้ค่ะ เราใช้อยู่ 3 ตัวนะ ก็คือ สลับกันค่ะ Biore UV ตัวนี้เป็น Watery Gel นะคะ แต่จริงๆ Biore เราจะใช้แบบเจลหรือใช้แบบอื่นเราก็ไม่เคยมีปัญหานะ ระหว่างใช้กับ Cos2 เคยใช้แบบอื่นด้วยค่ะ ที่เป็น Biore เหมือนกันก็ไม่ได้มีปัญหาค่ะ เราไม่แพ้ แล้วก็ KA UV Whitening Soft Cream Oil Control นะคะ ตัวนี้ มีในวัตสันนะ 200 กว่าบาท เรา love มากๆ ใช้คู่กับ Cos2 ได้ และแน่นอนค่ะของ mesoestetic ก็เหมือนกัน ตัวนี้จริงๆอ่ะพอใช้ไปช่วงหนึ่งก็แบบชอบเหมือนกันนะ มันจะรู้สึกว่าผิวมัน glow glow เหมือนกันค่ะ โอเค นี่ก็คือเซตที่เราใช้งานอยู่นะคะ หลังจากนี้ก็คือเราอ่ะไม่ได้แต่งหน้า ก็คืออย่างนี้เลยกันแดดเสร็จก็คือจบก็คือออกไปใช้ชีวิตทำงานไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยไปซื้อกาแฟได้เลย ทีนี้มาถึงคำถามท้ายๆดีกว่า อันนี้มันมีคน inbox เข้ามาถามเราหลายคนมากๆ เรื่องที่ว่า คือถ้าเขาเป็นคนที่ไลฟ์สไตล์คือเขาช่วงนี้ก็หลายคนเขาออฟฟิศเนาะบางคนก็ทำงานอย่างเช่นเป็นคุณครูที่โรงเรียนบางคนอยู่ที่โรงพยาบาล หรือแบบไปทำงานข้างนอกเลยอะค่ะทุกวันอย่างเงี้ยเขาจะใช้ Cos2 ได้ไหมตอนนี้เขาอาจจะรู้สึกว่ายังลังเลอะเพราะหนึ่งราคามันสูงเนาะ สองก็คือแบบว่าถ้าซื้อมาแล้วแบบอุ๊ยถ้ามันออกไปข้างนอกบ่อยขนาดนี้แล้วกลายเป็นว่าผิวเขาจะมีปัญหาเพิ่มไหมอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งจากการที่เรานะคะได้ดูยูทูบเบอร์ท่านอื่น อันนี้ต้องออกตัวเลย เพราะว่าถ้าคนไหนตามคลิปเราจะรู้ว่าเราพยายามย้ำว่าวิถีชีวิตเราคือเรา work from home เราแบบช่วงที่ใช้ครีมจริงก็คือแทบจะไม่ได้ไปไหนไกลบ้านเลยค่ะ ส่วนใหญ่อยู่ในบ้านด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ ไปทำงานจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยออกนอกบ้านทุกวันอาจจะผจญแดดบ้าง เจอแบบฝุ่นควันบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็มียูทูบเบอร์นะคะท่านนี้นะคะ ที่เขาอะระหว่างใช้ Cos2 เขาก็ออกไปตะลุยโลกค่ะ <laughs> ออกไปใช้ชีวิตปกติเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็ใช้มันแล้วก็ใช้มา 2 เดือนก็รอดนะ ก็ผ่านมาได้นะก็ดีมากๆเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ย อยากจะให้ความมั่นใจแก่หลายๆคนไว้ค่ะว่า ถ้ามีข้อสงสัยตรงนี้นะลองดูคลิปของยูทูบเบอร์ท่านนี้ก่อนนะคะ หรือไม่อีกทางหนึ่งก็คือลองทักไปถาม ทางแบรนด์ mesoestetic นะคะ ทางช่อง Facebook หรือทาง LINE ก็ได้ค่ะ ปกติเราจะคุยกับแอดมินของเขาใน LINE ค่ะ โอเคค่ะ คลิปวันนี้ก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะกับการทำวิธีแนะนำวิธีใช้งาน cos 2 เนาะว่าใช้ยังไงแล้วก็ตอบคำถามเรื่องการใช้แบบว่าโฟมล้างหน้าใช้ตัวไหนได้บ้าง กันแดดใช้ตัวไหนได้บ้าง แล้วก็ครีมบำรุงจริงมันมีตัวทดแทนที่พอทดแทนกันได้ไหม แล้วก็เราก็เสริมให้ว่ามันมีตัวไหนที่เราเคยใช้แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะมันอาจจะไม่เข้ากันดีกับ cos 2 เรารู้สึกระคายเคืองอะไรเงี้ยค่ะเผื่อหลายคนผิวคล้ายๆเราอาจจะได้พยายามเลี่ยงไปก่อนเนาะช่วงที่ใช้ cos 2 แต่ว่าของเราอะหลังจากเราใช้ cos 2 ถ้าแบบพ้นครบ 1 ปีนะคะ เราก็ยังกลับมา love CeraVe ต่อนะ อันนี้ต้องบอกนะ ให้ความเป็นธรรมกับแบรนด์เขานะว่าเรา love CeraVe มากๆ แต่ว่ามันอาจจะมีสารอะไรบางอย่างที่มันยังไม่สอดคล้องกับ cos 2 เนาะ เราก็เลยช่วงนี้เราถือว่าเราหยุด CeraVe ไว้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะกลับมาใช้อีกแหละค่ะ วันนี้นะคะคลิปจบแล้ว แล้วก็คนไหนชอบคลิปนะคะ แล้วก็ยังไงฝากแชร์ ฝากกดไลค์ แล้วก็ฝากกด subscribe ช่องด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยก็ได้ จะมีคลิปเกี่ยวกับ cos 2 นะคะ อัพถัดจากนี้น่าจะมีอีกหลายๆคลิปเลยเป็นซีรีส์ เพราะว่าเรามีคำถามที่หลายๆคนทักมาถามเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะลองทำคลิปให้แก่เพื่อนๆที่สนใจได้เหมือนช่วยกันเนาะแบบตอบคำถามเรื่องนี้ เพราะตัวครีมมันก็ค่อนข้างมีราคาสูง โอเคค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อันยอง บ๊ายบาย TikTok สวัสดีค่ะ